สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องซุ๊จากันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมา,ารีวิวคุกกี้คุกกี้เนยคลาสสิกสไตล์ที่ญาติส่งมาให้นะคะมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้ด้านข้างก็จะมีที่แกะตรงนี้แล้วมาด้านหลังก็อุ้ยผิดด้านผิดด้าน แล้วหลังก็จะเป็นแบบนี้มีเขียนจะอ่านให้ฟังนะคะคุกกี้นยคคาสิกสไตล์คุกกี้คาสิกรสนมแป้งสาลี37%น้ำตาล20%มาการิน18%หน่ยสด9%น้มผง6.4%ไข่ไก่5%นมค้นจืด4% ผงฟู0.4%ผงโซดา0.12%เกลือไอโอดีน0.6%วิตามินอีเอออวิิตามน0.2%ไลย์ต่อหน้าวิตามินนะวารนะต่อว่าแล้วก็ เอออันนี้เป็นรสนมนะคะแล้วก็อ่าถูกแล้วเป็นคุกกี้คลาสสิกรสเนยก็จะเป็นแป้งสาลี40%น้ำตาล20%มาการีน18%เนยสด10%ไข่ไก8่8%นมผง3.2%ผงฟู0.6%เกลือไอโอดีน0 จุดวิตามิน0.2%แงรต่งกินสังเคราะห์เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์ว่ะแตงกินสังเคราะห์เออมันไม่ได้เขียนบอกนะคะแล้วก็คุกกี้คลาสสิกรสกาแฟก็จะเป็นเออ แป้งสาลี40%น้ำตาล22%มาการีน18%เนยสด10%ไข่ไก่8%ผงกาแฟ1%ผงฟู0.6%ผงโซดา0.15%เกลือไอโอดีน0.6%วิตามินอ e ี0.2%แต่งกลิ่นสังเคราะห์ผลิตโดยบริษัท S&P n ซินดิเคกจำกัดมหาชน86หมู่สี่ถนนบางนาตราดเออกโมอ,อะไรเนี่ยเขียนกลมแล้วอ่านกลมแล้วกันกโมอ่านว่าอะไรวะกโมกลมช่างวัน,วน,วนเถอะเขียนเราอ่านว่ากลมแล้วกันนะคะกลมจุด 23.5อำเภอบางเสาทงสมุทรปราการ10540ศูนย์บริการข้อมูลโทรศูนย์สองเจ็ดอันนี้ภาษาอังกฤษนะอ่านไม่ออกนะคะแล้วอันต่อไปอ๋อมันเป็นเบอร์เหมือนกัน วันที่ผลิตและควรบริโภคก่อนดูใต้กระป๋องน้ำหนักสุทธิ220กรัมบริโภคแต่น้อยออกมันไกลเพื่อสุขภาพผลิตวันที่20เดือน9เออวันที่20เดือน9นอะไร14เนี่ยเหมือนอายุ18 18ว,วันที่18เดือน5 15แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ มันคืออะไรหนึ่งห้าอ๋อสองพันสิบห้าองี่อะไเงี้ยค่ะเราก็จะมาเปิดกล่องกันเลยโอ้เปิดได้แล้วใครที่สนใจสั่งซื้อได้ก็โทรไปตามที่บอกนะคะเดี๋ยวท้ายต้นท้ายรายการเราก็จะบอกอีกครั้งกล่องเนี้ยสวยมากเลยเราเก็บไว้ประดิษฐ์ก็ได้ เราจะมาเปิดทางในแล้วนะแดนแตน,แตนโอ้อ่อันนี้จะเป็นคุกกี้รสนมสีฟ้าแล้วสีเหลืองจะเป็นเนยแล้วสีน้ำตาลจะเป็นช็อกโกแลตนะคะอันนี้เรายาวเอานะเราจะมาชิมสีไหนกันก่อนดีกว่าเออไ,ไนะเาเอไม่แน่ใจ่ะนะมันไก่ไข่พ่าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ้กบจังนึ่งใบไข่ผ้ไาไหมไข่เกล็ดไก่กินเลยแต่ว่าเราอยากกินนมเรากินนมดีกว่านะคะเราก็จะมาแกะเลยนะอืมขอแกะที่อื่นแกะไม่ออกเราขอเนื้อเปากันไก่แป๊บเดียวเดี๋ยวมาเกล็ไก่จ้า แล้วนะคะเราก็จะมาเอากระดมาตัดเนาะเราไม่ได้บอกไปเราก็จะตัดเลยเแล้วคุกกี้ข้างในมันจะเป็นแบบนี้มีรูปหัวใจด้วยเฮ้ยน่ากนิึนหอมมากค่ะถ้าโลกถ้ามีกล้องถ่ายรูปแบบโลกอนาคตนะคะที่สามารถดมกลิ่นได้นะ่ะอยากที่ลองดมกันมากๆเลยคัะ หอมขนาดไกลๆยังหอมสดชื่นเลยเราจะมาเอิม่มลองกินกันนะคะแล้วนึงอยาปิดฝาก่อนเนาะอืมว้าวนี้เราชิมก่อนหนึ่งอันมันก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วมีตัววาอยู่นะเราจะมาลองกินกันเลยอืม,อ,มอร่อยมากเลยะค่ะ ไปแล้วเนาะอืมอร่อยมากมากเลยค่ะมึงจะไม่หวานเกินไปนะคะอร่อยจริงๆอห่ือยมา,มากเลยอะ่ะอืมแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ